มันเรียกตัวเองว่าหลาน เสือกเรียกทหารว่าศัตรู มึงไม่ควรที่จะอยู่ รู้ตัวไหม
จะไปเองหรือให้กูไล่ ฮะ อีจังไร
ทางหมาลอดที่ขุดไว้
คงได้ใช้แน่มึง
จากคลิปเสียงไอ้เสือกทุกเรื่อง
มันขึ้นเครื่องทันไหม
กะหรี่ในคอกที่ซื้อไว้
เอาไปด้วยนะ เสือกทุกเรื่องก็พังทุกเรื่อง
สะใจไหมล่ะ
มี สส. เศษขยะ
อยู่เต็มพรรคเลย
เวรและกรรมไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ตบัดสัตว์หักหลังประชาถึงเวลาแล้ว
10 ล้านเสียงยังอยู่ครบไหม กูว่าคงแห้ว เขารู้ทันแล้วว่ามึงหลอกใช้
บรรลัยของจริง
เมื่อก่อนนี้ไทยรักไทยล้มกูช่วยกา ตอนรุ่นอาที่ชื่อปู
กูช่วยลุ้น
ทุกวันนี้ตระกูลมึงต่างเนรคุณ
พอมาถึงรุ่นของมึง
เลยบรรลัย บอกอาปูที่อยู่ทางนู้น
ไม่ต้องรีบมา
หนูกับพ่อจะไปหาเร็วๆ นี้
จะขึ้นเครื่องหรือทางธรรมชาติ ไอสัตว์รีบหนี
อยู่ทางนี้คงโดนขับไล่
เพราะความจังไรของมัน
ควายแดงบอกว่าเลือกตั้งท้องถิ่นชนะทุกเขต มาเลือกตั้งพร้อมกันทั้งประเทศ
ลองดูไหม
ให้แม่มึงยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่
จะได้รู้ว่าไผเป็นไผ
กล้าไหมละมึง ว่ามันไม่กล้าว่ะ